ร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพญาวานรนะครับ เนื้อเงินนะครับหลวงพ่ออนันต์นะครับวัดบางพลีน้อยนะครับ นี่รุ่น สมโภชพิพิธภัณฑ์พญาวานรก็ที่ใหญ่ๆสูงๆนะฮะ ที่เป็นรูปปั้นพญาวานรข้างหน้า นะครับใหญ่ๆสูงๆนะอันนั้นนะ สมโภชก็คือ เฉลิมฉลองที่เสร็จนะเพราะกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ย ต้องผ่านอุปสรรคต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย นี่ หลวงพ่ออนันต์จารซ้ำเสกเพิ่มนะฮะเสกเพิ่มแล้วก็จารให้ นะน่าจะเป็นตัวหน้าข้างล่างเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆอีกที นะ เห็นนะฮะมันมีหมายเลขสิบเจ็ดแล้วก็ใต้เลขหมายเลขสิบเจ็ดเป็นตัวนะ นะครับหลวงพ่ออนันต์ จาร เสกแล้วก็จารเพิ่มนะครับผมเสกซ้ำแล้วก็จารให้ด้วยนะ องค์นี้ได้มาตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับตอนที่ผมไป ตรวจนักศึกษาฝึกงานเขาเรียกนิเทศนะนิเทศนิเทศการฝึกงาน ก็คือไปดูเนี่ยว่าเป็นไงบ้างนะครับ ให้เด็กไปอยู่กับสถานประกอบการโรงงาน แล้วก็ดูว่าเป็นยังไง นะครับ ส่วนใหญ่เด็กจะใช้ได้นะ มีมีคนที่มีปัญหา มีไม่มีคนโรงงานบอกไม่ต้อง คือเสร็จให้จบแล้ววันหลังไม่ต้องมาอะไร <laughs> ไม่รับเขาทำงานแต่ปกติการนิเทศงานเนี่ย นะครับพอไปฝึกที่ไหนนะหน่วยงานนี้เขาจะรับเขาทันทีนะส่วนใหญ่เขาจะ happy นะแล้วถือว่า เอาเด็กมาเรียนรู้งานแล้วนะแต่บางที่ก็บอกไม่ต้องไม่ต้องมาอะไรเงี้ย เพราะมันขาดเรื่อยนะ ตรวจซ้ำแล้วซ้ำอีก นะ เด็กคนนี้ตกแล้วตกอีกมันไปตรวจ ปกติการนิเทศงานตรวจสาม นี่สามคูณสองอ่ะก็ต้องไปสองรอบเด็กลงทะเบียนใหม่แล้วสักอย่าง อย่าไปรู้นะเป็นใครนะ ผมก็ตรวจงานนักศึกษามาเพียบเพิ่งมาเจอปัญหาคนนี้คนเดียว ตรวจมาเป็นร้อย ไม่เข้าใจมันไปไหนของมันไม่รู้ ก็เลยไปกราบหลวงพ่อนันบ่อยนะช่วงนั้นแถวนั้นนะไปตรวจแถวนั้นแหละ วนไปสองรอบสามรอบอะไรก็ว่ากันไปผมเว้ยหลวงพ่อนันเมื่อก่อนท่านยังไม่ดังมากแบบสมัยนี้ สมัยนี้ลูกศิษย์จีนเยอะมากนะครับ ตอนหลังท่านก็ผมก็รู้นะเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าพญาวานรก็คือ นะครับมิติของพลังงานของพระพุทธเจ้า นะครับก่อนที่ท่านจะเสวยพระตอนที่ท่านจะบรรได้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง สะสมกำลังบุญนะครับหลวงพ่อนั้นท่านบอกว่าท่านเคยเกิดเป็นพญาวานรเป็นลิงเนี่ยห้าร้อยชาติ นะเกิดมาเยอะเลยนะไม่ยากผมก็ไปนั่งอ่านชาดกเอ้ยเยอะนี่หว่าไป ชาตินี้เป็นอย่างนี้พระองค์เป็นอย่างนี้ เอ๊ะชาตินี้เป็นอย่างนี้อ๋อถามหลวงพ่อนั้นท่านบอกห้าร้อยชาติ แล้วก็เป็นพลังงานนะครับไอ้พวกนี้มันต้องอาศัยจินตนาการหน่อย นะครับไม่งั้นคงคิดไม่ค่อยออกก็เหมือนคล้ายๆกับ time machine นี่คงนั่ง time machine กลับมาหาหลวงพ่อนันอะไรประมาณนั้น แล้วแต่จินตนาการนะเพราะว่าหลวงพ่อนันท่านเห็นเป็นตัวเป็นตนนะ เรื่องของของพระโพธิสัตว์เนี่ยอย่างที่เราสร้างเป็นรูปของสัตว์อย่างหลวงพ่อสนิทท่านก็เป็นจระเข้ นะครับ แล้วก็ของหลวงปู่หลิวก็เป็นเต่าเรือนแต่หลวงพ่อนันเป็น เป็นลิงเป็นพญาวานรแต่ว่า พญาวานรมาให้ท่านเห็นเป็นตัวเป็นตนนะนะมันเป็นอย่างนี้ สอนให้แกะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆจนกระทั่งท่านมีชื่อเสียงคิดสภาพดูถ้าท่านแค่หล่อองค์พญาวานรเป็นองค์ๆแบบไม่เห็น เป็นแกะเป็นไม้เป็นงานศิลปะที่สวยสดงดงามก็คงไม่ค่อยมีใครรู้จักท่านมากขนาดนี้ นะครับ ก็เป็นอย่างนี้แต่องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะก็สะดวกนะครับเวลาเอาไปเล่มห้อย ห้อยได้เลยนะครับก็คือพุทธเจ้าเรานั่นเองก็คือ ในฐานะที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์นึกถึงพระองค์นะ รายการนี้ก็สร้างแต่ปีห้าเก้าปัจจุบันสองห้าหกแปดผ่านระยะเวลามาแล้วเก้าปีนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง
แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ